เราคือเวรัญชพราหมณ์ เป็นพราหมณ์ผู้ครองเมืองเวรัญชาแห่งนี้ ได้ยินกิตติศัพท์ว่าท่านเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงอยากจะมาสนทนาธรรมด้วย แต่เหตุใดเรามาถึงที่นี่แล้ว ท่านไม่ยอมว่าเราผู้สูงอายุกว่า หนำซ้ำยังไม่ลุกขึ้นต้อนรับ และไม่เชื้อเชิญให้เรานั่งบนอาสนะเท่าเทียมท่าน
ท่านเวรัญชพราหมณ์ ในโลกนี้หรือโลกอื่น เรายังไม่พบบุคคลที่เราควรไหว้ ควรลุกขึ้นต้อนรับ ควรเชื้อเชิญให้นั่งบนอาสนะ ด้วยเป็นผู้มีธรรมเหนือกว่าเรา
เท่าที่ท่านประพฤติปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ เราเห็นว่าท่านเป็นผู้ไม่มีรส
ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้ไม่มีรส เพราะรสในกามคุณ คือรูป รส กลิ่น เสียง และสิ่งที่มากระทบกายเราได้ละแล้ว แต่ไม่ใช่ผู้ไม่มีรสอย่างที่ท่านเข้าใจ
ท่านเป็นผู้ไม่มีสมบัติ ท่านเป็นผู้กล่าวการไม่ทำ ท่านเป็นผู้ขาดสูญ นอกจากนี้เรายังเห็นว่าท่านยังเป็นผู้มักเกลียดอีกด้วย
ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้ไม่มีสมบัติหรือโภคะ เพราะสิ่งนั้นคือรูป รส กลิ่น เสียง และสิ่งที่มากระทบกาย ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้กล่าวการไม่ทำ คือการไม่ทำบาป ไม่ทำชั่ว ทั้งกาย วาจา และใจ เราเป็นผู้กล่าวถึงความขาดสูญแห่งราคะ โทสะ และโมหะ ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้มักเกลียด กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เราเกลียดบาปอกุศลทั้งปวง แต่มิใช่ผู้มักเกลียดอย่างที่ท่านเข้าใจ
งั้นท่านก็เป็นผู้กำจัด เป็นผู้เผาผลาญ หนำซ้ำท่านยังเป็นผู้ไม่ผุดไม่เกิด
ท่านพราหมณ์ เราเป็นผู้แสดงธรรมเพื่อกำจัดราคะ โทสะ โมหะ และกำจัดบาปอกุศลทั้งมวล เราเป็นผู้เผาผลาญกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ด้วยเป็นสิ่งที่ควรเผาผลาญ เราเป็นผู้ไม่ผุดไม่เกิด เพราะได้ละ ได้ทำให้ไม่มีอีกต่อไป เหล่านี้คือความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่ความหมายอย่างที่ท่านเข้าใจ ดูก่อนท่านเวรัญชพราหมณ์ ท่านจงสดับธรรมเทศนาจากเราเถิด การส่งจิตออกไปภายนอก เพ่งโทษผู้อื่นนั้นคือเหตุและมีทุกข์เป็นผล การพิจารณาตนเองคือจิตดูจิตของตน เป็นมรรค มีนิโรธคือการดับทุกข์เป็นผล